สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางช่องและเพจหมาเเกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่อง Carry-On นะครับ ก็เป็นหนัง Netflix ในสัปดาห์นี้ที่มาแรงจริงๆนะครับ เรื่องนี้จะเป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับอย่างโจมี่คอเลตเซราที่เคยทำ NON-STOP Black Adam แล้วก็อีกหลายๆเรื่องครับ ซึ่งในเรื่องนี้เขาจะมาแนวระทึกขวัญที่เขาถนัด เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่มาทำหน้าที่เป็นพนักงานตรวจสอบสัมภาระในสนามบิน ซึ่ง หลังดูจบนี่เป็นหนังที่ค่อนข้างชอบเลยนะ มันเป็นหนังที่เอาตรงๆเลย มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเยอะ มันดูแล้วมันก็ดูเพลินๆไปเรื่อยๆ เราอาจจะไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับแอคชั่นอะไรด้วย เพราะว่าถ้าสมมติใครดูพวก NON-STOP มา พวก The Commuter มันจะไม่ได้เป็นหนังที่แอคชั่นระดับใหญ่ๆ มันเป็นหนังแอคชั่นระดับปานกลางครับ แอคชั่นก็มีแบบวับวับแวมแวมแต่มันเน้นไปที่ความระทึกซะมากกว่า ความระทึกในที่นี้ก็สามารถทำให้เราอินกับสถานการณ์ในเรื่องที่แม้จะอยู่แค่ในสนามบินก็สามารถอินได้ครับ มาเล่าเรื่องแบบ NON-STOP เลย แต่ว่า NON-STOP มันจะเป็นพื้นที่ที่ปิดมากกว่า เพราะ NON-STOP อยู่บนเครื่องบิน Commuter อยู่บนรถไฟ ถ้าสมมติหนังเรื่องนี้สร้างในปลายยุค 90 เข้าสู่ประมาณยุค 2000 แน่นอนครับ หนึ่งในนักแสดงที่ต้องเล่นเลยก็คือ tom cruise ครับ เพราะว่าถ้าสมมติใครยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ก็น่าจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องเป็น tom cruise ในการแสดงเรื่องนี้ ถ้าสมมติสร้างเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วอะแล้วตัวหนังก็มีหลายๆจุดที่เอาจริงๆแล้วมันอาจจะดูสูตรสำเร็จและดูเวอร์ไปบ้างแหละ จุดเสียดายของผมเลยคือก็อาจจะเป็นจุดที่มันดูแล้วน่าจะพอเดาได้ อย่างเช่นสูตรจากเรื่อง NON-STOP พอมันถึงจุดหนึ่งแล้วอะมันก็เล่าเรื่องแบบ NON-STOP เลย มันก็คาดเดาได้ว่าเดี๋ยวมันจะตัดเหตุการณ์ไปยังไงต่อ มันค่อนข้างจะเวอร์ไปนิดหนึ่ง บางจุดคือเวอร์จัดเลย อย่างเช่นตัวพระเอกที่วิ่ง คือเข้าใจแหละว่าตัวหนังมันมีคำอธิบายในจุดนี้ด้วย แต่ว่ามันก็ยอมรับว่ามันก็เวอร์จริงๆ อย่างว่าครับมันเป็นหนัง มันไม่ใช่หนังจากเรื่องจริงก็อย่าไปคิดอะไรเยอะ ตัดมาที่ข้อดีกันบ้างครับ ข้อดีของหนังเรื่องนี้เลยคือบางฉากคือเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเขาใส่สีเราก็ทำให้มันดูแพงขึ้นไปด้วย หนังเรื่องนี้ใช้วิธีการเล่าแบบ non-stop เลยครับ บางฉากที่ตัวละครใช้มือถืออยู่ เราจะได้เห็นจอมือถือ real time ทำให้เรารู้สึกตามไปด้วยครับ แล้วก็นักแสดงครับ ขอพูดถึงเจสันเบสแมน ถ้าสมมติใครเคยดูนักแสดงคนนี้ในซีรีส์โอซาร์ก เราจะรู้เลยว่าคนนี้ไม่ได้มีแค่ตลกนะครับ จริงจังก็เขาก็สามารถเล่นได้ครับ แล้วก็เล่นได้ดีด้วยทำให้เรารู้สึกกดดันตามตัวละคร ตัวหนังมันเน้นไปที่การเล่าเรื่องราวในวันก่อนวันคริสต์มาสที่ทำให้เรารู้สึกอินตาม แล้วก็เรารู้สึกเข้าถึงกับสถานการณ์ในเรื่องที่มันเป็นวันที่ทุกคนเขาจะไปเที่ยวกันแล้วอ่ะ แต่ว่าบางคนก็ยังต้องมาทำงานอยู่ มันไม่ได้เป็นชีวิตที่ ทุกคนก็อยากทำแต่ว่าเขาก็ต้องฝืนทำสำหรับตัวละครในเรื่อง การลำดับเรื่องแล้วก็การเล่าเรื่องในเรื่องนี้ถือว่าสนุกครับ หนังไม่ได้มีจุดที่เรารู้สึกว่าเอื่อยแล้วก็น่าเบื่อเลย เรารู้สึกฮุกไปกับสถานการณ์ในเรื่องได้ดีมากๆ แม้บางจุดมันจะมีช่องโหว่แล้วก็ จุดไม่สมเหตุสมผล plot hole ค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันก็สามารถมองข้ามไปได้อยู่ครับ ตัวหนังมันเล่าแบบไหลลื่นไปเลย อาจจะมีบางจุดที่ตัวหนังมันดูแล้วรู้สึกแบบขัดใจนิดนึง แต่ว่าก็ปล่อยผ่านไปได้ ถ้าสมมติคุณไม่ได้คิดอะไรเยอะ เราปล่อยให้ตัวหนังมันเดินไปเรื่อยๆ นี่จะเป็นหนังที่ค่อนข้างสนุกอีกเรื่องนึงเลยนะครับ ฉากแอคชั่นในเรื่องก็อย่างที่ผมบอกไปมันอยู่ในระดับแบบย่อมๆ ระดับแบบกลางๆ ไม่ได้อยู่สเกลใหญ่มาก แต่ว่าทำให้เรารู้สึกแบบบันเทิงแล้วก็ลุ้นไปทั้งเรื่อง แล้วก็หนังระทึกของคุณโจมี่คอเลตเซราเอาว่ากันตามตรงเลยคือ หนังของเขาจะไม่ค่อยมีมุกตลกที่เยอะเท่าไหร่ ก็เลยทำให้สถานการณ์ในเรื่องมันดูจริงจัง ถ้าสมมติให้ใส่เรื่อง Carry-On เป็นสมการ ก็ Carry-On ก็เท่ากับ The Terminal บวกด้วย NON-STOP ครับ สรุปแล้วนี่ก็เป็นหนังที่สำหรับผมผมก็ดูเพลินตลอดทั้งเรื่องเลยนะ แม้มันจะมีความสูตรสำเร็จมีช่องโหว่ประปรายค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันเป็นหนังที่ มีไอเดียที่น่าสนใจ ถ้าสมมติใครชอบแนวหนังของผู้กำกับโจมี่คอเลตเซราอยู่แล้ว ก็สามารถดูได้ครับ อาจจะมีติดสไตล์สูตรสำเร็จของผู้กำกับคนนี้ซะหน่อย แต่ว่า โดยรวมแล้วมันเป็นหนังที่ดูเพลินตั้งแต่ต้นยันจบ ถ้าสมมติเรื่องนี้สร้างเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ผมเชื่อว่า นักแสดงที่จะมาเล่นบทนี้เลยคือ tom cruise แน่นอนครับ Carry-On ฉายแล้ววันนี้ทาง Netflix ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง และเพจหมาเเกะหนังด้วยนะครับ